โอเคครับ หลังจากที่เราได้สร้าง grid line นะครับ x y แล้วนะครับ เราก็จะมาสร้าง grid line ของความสูงนะครับ ในแนวแกน Z นะครับ ก็จากแบบนะครับ ก็ลูกค้านะครับ จะให้มาอยู่ประมาณนี้นะครับโอเค เราจะใช้ระดับตัวนี้แล้วกันเนาะ โอเคนะครับ เราก็เริ่มจากนะครับ ศูนย์นะครับ แล้วก็บวก ห้าร้อย บวก เจ็ดร้อย นะครับ เราก็ไปที่ Tekla เราเลยนะครับ คลิกที่ ดับเบิลคลิกที่เส้น grid line นะครับ มันจะเด้งหน้านี้ขึ้นมานะครับ ศูนย์ นะครับ ห้าร้อย นะครับ เจ็ดร้อย นะครับพิมพ์ไปเลยนะครับ แล้วก็ สี่พัน นะครับ แล้วก็ แปดพันเจ็ดร้อย นะครับ สี่ แปดเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับโอเค แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็ตรง label นะครับ ก็บวก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ บวก เอาแก้นะครับ บวก บวก ห้าร้อย บวก เจ็ดร้อย นะครับ บวก สี่ บวก สี่พัน นะครับบวก แปดพันเจ็ดร้อย นะครับนะครับ modify นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะเช็คได้ยังไงว่ามันสร้าง grid line ให้เราตามที่เราต้องการ แล้วก็ต้องตรงตามแบบลูกค้านะครับเราจะสร้างวิวขึ้นมาหนึ่งวิวนะครับ เป็น Basic View นะครับ โดยไปที่ View นะครับ New View นะครับ T point เลยนะครับ คลิก หนึ่ง สอง สาม เราจะได้วิวนี้มานะครับ กด Ctrl P นะครับ เห็นไหมฮะ เราก็เช็คนะครับ เช็คความถูกต้องนะครับ confirm ก่อนนะครับ ศูนย์อยู่นี่นะครับ ขึ้นมานี่ห้าร้อยไหม ห้าร้อยนะครับ อันนี้ บวกเจ็ดร้อยไหม โอเคนะครับ บวก สี่พัน นะครับ ระยะจากเจ็ดร้อยถึง สี่พัน เนี่ย สามสามศูนย์ศูนย์ นะครับ อ้าว แต่ของลูกค้าเป็น สามสี่ศูนย์ศูนย์ ต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆนะครับ โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ บวก อ่า นิดหนึ่งนะครับ บวก สี่พัน นี่คือ จี แอล G ถึง H นะครับ หนึ่ง หนึ่งถึงสาม นะครับ แสดงว่าเลเวลนี้ก็คือ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ เดี๋ยวเราเช็คไปเรื่อยนะครับ สี่หกศูนย์ศูนย์ ไหม สี่เจ็ดศูนย์ศูนย์ บวก แปดเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ แปดเจ็ดศูนย์ศูนย์ อันนี้เราต้องเช็คก่อนนะครับ Top of column level นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราสร้างอย่างนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเช็คความถูกต้องกันอีกทีนะครับ เดี๋ยวรอ confirm กับทางลูกค้าอีกทีหนึ่ง นะครับ นี่เราก็จะได้ grid line ขึ้นมานะครับ ครบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ แล้วก็ แปลนนะครับ เราจะเปลี่ยน ชื่อวิวก็ได้นะครับ เราเมื่อเราดึงตัว ระยะออกมานะครับ มันก็จะมี เส้นเส้นมีตัวเลข แบบนี้นะครับทำให้เกะกะนะครับ วิธีลบตัวเลขนี้ออกก็คือ นะครับ คลิกขวาในพื้นที่ว่างนะครับ คลิกขวาพื้นที่ว่าง แล้วก็กด Redraw View นะครับ หายไปแล้วครับ โอเค กด Fit to Work Area นะครับ อันนี้เราสร้าง Basic View ขึ้นมานะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนชื่อนะครับ ก็เข้ามาที่ตรงนี้นะครับ พิมพ์ไม่ได้เลย นะครับ แต่นี้ผมไม่เปลี่ยนนะครับ โอเค ทีนี้ เราไปที่แปลนนะครับ ดูจากแบบลูกค้านะครับ แปลนคอลัมน์ไม่มีนะครับ งานเข้าแล้วครับ ก็เป็น เอส ซี หนึ่ง นะครับ Frame Siding นะครับ เสา เอส ซี หนึ่ง นะครับ เอส ซี หนึ่ง ก็คือ ห้าร้อย คูณสองร้อยคูณสิบ ขออภัยครับ ที่ระดับความสูง หนึ่งพันสองร้อย โอเคนะครับ เราจะมาสร้าง footing สำหรับ เอส ซี หนึ่ง นะครับ Detail footing อยู่ไหนเนาะ ไม่มีนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เรามา ใส่คร่าวๆไปนะครับ Footing เอส ซี หนึ่ง นะครับ เราก็ต้องมาที่ คอนกรีตนะครับ คลิก แถบคอนกรีตนะครับ ก็จะมีคอลัมน์ beam panel slab footing นะครับ เราก็คลิกเข้าไปที่ footing คลิกเลย นะครับ ทีนี้ standard ที่โปรแกรมให้มาก็จะเป็น footing หนึ่งพันสองร้อยคูณ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ เราก็จะเปลี่ยนเป็น หนึ่งพันสองร้อยคูณหกร้อย เจ็ดร้อย นะครับ กด enter นะครับ สีขอเป็นสีเปลี่ยนเป็นสีหนึ่งนะครับ เอาเป็นสีเก้าเก้าดีกว่า นะครับ สีของ Tekla นะครับ จะมีมาทั้งหมด สิบสี่ สีนะครับ ก็จะเริ่มจากศูนย์ สิบห้า สี ศูนย์ถึงสิบสี่ นะครับ ก็จะวนไปเรื่อยๆนะครับ สมมติผมจะใส่สองนะครับ สีหนึ่ง สีหนึ่งก็จะเป็นสีเทานะครับ สีสอง จะเป็นสีนี้นะครับ สามเป็นสีนี้ จะวน จะวนลูปไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราใส่เก้าเก้า เก้าเก้า นะครับ ก็จะเป็นสีคอนกรีตนะครับ เช็ควิวนะครับ จริงๆ footing ก็ ลึก เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ คร่าวๆนะครับ จากนั้นเราก็มาใส่ตัว คอลัมน์นะครับ ตอม่อนะครับ ซี ซี หนึ่ง ซี ซี หนึ่ง เดี๋ยวผมขอหาราย detail ของ ซี ซี หนึ่ง ก่อนนะครับ ซี ซี หนึ่ง คอลัมน์ แปดร้อยคูณห้าร้อย โอเค นะครับ เราก็สร้างคอลัมน์นะครับ คลิกเลยนะครับ ปุ้ง นะครับ แปดร้อยคูณห้าร้อย โอ้โห อันนี้ไม่น่าจะใช่ พันสองร้อย แล้วนะครับ เก้าร้อย อันนี้น่าจะเป็น พันเจ็ด นะครับ เนื่องจากว่าเราไม่มี detail นะครับ เราก็ใส่ใส่ไปเลยนะครับ ความสูง พันสองร้อย นะครับ จากแบบคอลัมน์สูง พันสองร้อย ต่อหม้อนะครับ สูง พันสองร้อย นะครับ จากเส้นสูง จากบวก เจ็ดร้อย ขึ้นไป พันสองร้อย เจ็ดร้อย ขึ้นไป พันสองร้อย เจ็ดร้อย บวก พันสองร้อย เป็น พันเก้าร้อย นะครับ พันเก้าร้อย บวก ห้าร้อย สองพันสี่ร้อย นะครับ ก็ใส่ไปเลยครับ สองสี่ศูนย์ศูนย์ Enter นะครับ เช็คนะครับ เช็ค Control P นะครับ เพื่อเข้ามาหน้าหน้า View นะครับ Edit Check พันเจ็ด นะครับ เกินนะครับ ลบห้าร้อยก็เหลือ พันเก้าร้อย นะครับ พันสอง ตามโดอิงไหมนะ จากเส้น เจ็ดร้อยขึ้นไป พันสองร้อย โอเคครับ เราก็ตั้งชื่อว่าเป็น ซี ซี หนึ่ง แล้วกันนะครับ ซี ซี หนึ่ง นะครับ ซี ซี หนึ่ง มีอยู่ โอเค ซี ซี หนึ่ง ทั้งหมด ซี ซี หนึ่ง ซี ซี หนึ่ง โอเคครับ Copy เลยครับ ถึง Grid Line D นะครับ รู้สึกเราจะวางวิวผิดนะครับ ก็เป็น พันเจ็ด หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ คูณ หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ โอเค อันนี้เป็นคร่าวๆนะครับ โอเค ใส่คร่าวๆไปก่อนนะครับ Copy นะครับ Copy ไปเลยนะครับ คลิก คลิกคุมนะครับ ลากซ้ายมาขวานะครับ Copy ถึง Grideline D นะครับ เอส ซี สอง เอส ซี สอง เอส ซี สอง ในกรณีนี้ผมจะใส่เป็น คอลัมน์เท่ากันเลยนะครับ Footing และคอลัมน์จะใช้เป็นตัวเดียวกันนะครับ โอเคนะครับ โอเค ใส่แค่นี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปไล่ detail กันอีกทีนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเสานะครับ เสาเหล็กนะครับ ก็จะไปที่มาที่ steel นะครับ คอลัมน์นะครับ คลิกลงไปนะครับ ไซส์ เอส ซี หนึ่ง เอส ซี หนึ่ง ห้าร้อยคูณสองร้อยนะครับ ก็เข้าไปคลิก ดับเบิลคลิกที่ตัวเสานะครับห้าร้อยคูณสองร้อยนะครับ ก็จะเป็นเข้าไปที่ H นะครับ ห้าร้อยคูณสองร้อยนะครับ ห้าร้อย ห้าร้อยคูณสองร้อยคูณสุด โอเค Apply นะครับ เกรดเป็นใส่เป็น เอส เอส สี่ร้อยนะครับ สีเจ็ด โอเค Modify ความสูงนะครับจาก พันสอง หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ เฮ้ย หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ ถึง แปดเจ็ดห้าศูนย์ นะครับ ตามความสูงของเสานะครับ แปดเจ็ดห้าศูนย์ เฮ้ย แปดเจ็ดศูนย์ศูนย์ ครับ Enter นะครับ Copy ไปเลยนะฮะ อันนี้ จะให้ชื่อว่า เอส ซี หนึ่ง นะครับ Copy มาเลยครับ เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ ใส่ไปก่อนนะครับ ไม่มีเวลา ไม่มีเวลา เช็คแบบนะครับ ถึงไม่ได้เช็คแบบ ก็เลย ลากๆไปเลยนะครับ เอส ซี หนึ่ง โอเค Copy นะครับ เอส ซี หนึ่ง นะครับ ทีนี้เราจะหมุน เราจะหมุนให้หน้าของ ไว ไวแฟง นะครับ เข้าไป อีกด้านหนึ่งนะครับ ฟอนต์นะครับ ท็อป แบบนี้นะครับ หมุนได้เลยนะครับ เป็นท็อปนะครับ หมุนตามนะครับ ทีนี้เราจะใส่ base plate กันนะครับ หลังจากนี้เราจะใส่ base plate นะครับสำหรับการสร้าง คอลัมน์ footing แล้วก็ คอลัมน์ที่เป็น เสาเหล็กนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ